สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับตอนนี้เหรียญครูบารุ่นเศรษฐีแสนล้านเนี่ยเราก็ได้ นะครับเปิดจองนะครับหมดแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าหมดแล้วนะครับมีหลายๆท่านถามเข้ามาว่าเอ๊ะเราจะเสกเมื่อไหร่จะรับของได้เมื่อไหร่เรื่องของการพุทธาภิเษกเนี่ยน่าจะเป็นเป็นประมาณเดือนกุมภาไปปลายเดือนนะครับแล้วก็จะรับของได้ประมาณต้นเดือนมีนานะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการผลิตนะครับหรือว่าการสร้างนะครับด้วยจำนวนที่ที่เราทำเนี่ยก็ค่อนข้างขั้นตอนมันเยอะเพราะมันหลายพิมพ์ทั้งหมดเนี่ยเราจะแยกเป็นอย่างนี้ครับเป็นห้าพิมพ์ห้าพิมพ์ก็จะมีพิมพ์เอกก็คือพิมพ์นั่งพานแล้วก็พิมพ์เศรษฐีแล้วก็พิมพ์กรรมการหรือที่เขาเรียกหยดน้ำแล้วก็เม็ดแตงแล้วก็จะเป็นพิมพ์สุดท้ายก็เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะครับเป็นเหรียญนกยุงเลยนะครับจุดเริ่มต้นการสร้างครูบาเนี่ยนะครับผมได้เคยขออนุญาตท่านสร้างไว้เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะครับแล้วท่านก็อนุญาตให้ผมสร้างผ่านมาสิบปีท่านบอกว่าโอเคโยมพี่โทนมาสร้างได้แล้วเพราะว่าตอนนี้โอ้โหเป็นอะไรที่เหมาะสมมากผมก็เลยไปจัดดำเนินการสร้างและวัตถุประสงค์การสร้างเนี่ยผมก็เลยมีโครงการเรื่องของการจัดซื้อรถพยาบาลนะครับกู้ชีพกู้ภัยให้มูลนิธินะครับสาธารณกุศลในจังหวัดเชียงรายนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผมจะทำโครงการนี้ต่อเนื่องเนาะการสร้างพระเนี่ยปกติเขาจะต้องมีมวลสารนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าผมผมจะบอกงี้รุ่นนี้ผมจะเป็น การปลุกเสกของท่านครูบาหรืออธิษฐานจิตนะครับของท่านครูบาอริยชาติอริยจิตโตโดยตรงที่ไม่มีเกจิใดๆมาร่วมเสกเลยนะครับขอให้เป็นของท่านโดยตรงแผ่นมวลสารทั้งหมดก็จะเป็นแผ่นที่ท่านจารลงเองทั้งหมดเลยนะครับเขาเรียกว่าถ้าจะดีก็ดีที่ท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีวัตถุประสงค์แบบนั้นนะมีหลายๆท่านบอกเอ้ยเดี๋ยวผมจะมอบพวงมอบเหรียญมอบมวลสารผมบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าผมอยากให้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบ เป็นรุ่นที่ท่านสร้างโดยที่ไม่มีอะไรอิงเลยถ้าจะขลังถ้าจะศักดิ์สิทธิ์จะมีมูลค่าหรือว่าจะแพงหรือว่าจะอะไรก็แล้วให้มาจากสตอรี่ที่ท่านมีเลยถ้าถ้าด้วยบุญบารมีของท่านโดยตรงนะครับก็จะมาแจ้งข่าวประมาณนี้อัปเดตกันนะครับก็เดี๋ยวจะมีข่าวอัปเดตอะไรนะผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงตอนนี้โอ้โหข่าวข่าวของพระครูบาเนี่ยตอนนี้คนโทรหาผมถามผมเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะค่อยๆมาอัปเดตให้กันเนาะนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามข่าวสารเรื่องเศรษฐีแสนล้านนะครับเศรษฐีแสนล้านรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่เป็นพระเกจิองค์แรกที่ผมสร้างเป็นรุ่นประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นอย่างแรกผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า วันข้างหน้านะครับมูลค่ายังไงก็เพิ่มด้วยบารมีของท่านเองเนี่ยโอ้โหครูบาท่านเป็นถ้าใครเคยสัมผัสเนี่ยท่านเป็นพระที่เมตตามากนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับก็เดี๋ยววันพิธีปลุกเสกผมก็จะมีเซอร์ไพรส์ในการแจกของอ่าที่ผู้มาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่จองนะครับพระชุดหลายๆชุดไว้ก็เดี๋ยวจะมีในไลฟ์สดจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับอย่าอย่าลืมตามกันติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม